ากเลยนะคะ แล้วราคานี้ถูกแรงเวอร์นะคะ
ใช่ครับตัวต่อ
ถูกจริงเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ นอกจากสกูตเตอร์หน้าเต่าทองแล้วเรายังมีสกูตเตอร์แบบอื่นมาให้น้องๆได้เลือกอีกนะคะเผื่อคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากจะลองดูแบบอื่นไหมคะมีไหมพี่ลาเต้พี่ลาเต้นำเสนอให้เลยค่ะ
นี่ครับสกูตเตอร์ขาไถครับ
อ๋อสกูตเตอร์ขาไถตัวนี้คือไม่มีเบาะนั่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้จะโครงเป็นเหล็กทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวเมื่อกี้มันจะมีส่วนบางส่วนที่เป็นพลาสติกผสมแต่ว่าพลาสติกมันแข็งแรงนะคะ
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้น่าจะเป็นโครงเหล็กทั้งตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ แข็งแรงมากเลยครับ
โอ้ตัวนี้ข้างหน้ามีหนึ่งล้อข้างหลังมีกี่ล้อคะ
2 ล้อครับ
ไหนลองหันให้น้องๆดูให้คุณพ่อคุณแม่ดูหน่อยค่ะ
นี่ครับมีเบรกอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
อ๋อสองล้อหลังนะคะล้อมีไฟไหมคะ ตัวนี้ล้อวิ่งมีไฟเหมือนกันเลยนะคะวิบวับวิบวับเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วค่ะตัวนี้มีกี่สีคะพี่ลาเต้
ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด3สีครับ
มีสีอะไรบ้างคะมาให้น้องๆดูหน่อยค่ะ
นี่ครับ มีสีฟ้า มีสีเขียว มีสีชมพู
อ๋อค่ะขาตั้งอยู่นะคะต้องค่อยๆตั้งนิดนึงนะคะ ตัวนี้สีฟ้าสีเขียวสีชมพูนะคะขอดูสีชมพูหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ
เต้กำลังใช้สมาธิในการตั้งอยู่นะคะ
ใช่ครับ
เอาสีชมพูมาให้น้องเอาใจน้องผู้หญิงเลยค่ะ
นี่ครับ
สีชมพูนะคะตัวนี้รุ่นยอดนิยมขายดีตลอดกาลเลยนะคะ
ใช่ครับ แถมตัวนี้ครับยังเป็นลายการ์ตูนน่ารักอีกด้วยครับ
โอ้มีลายการ์ตูนให้ด้วยที่ตัวสกูตเตอร์นะคะ
ใช่ครับ ครับนี่ครับ
โอ้สวยสวยค่ะสวยแล้วตัวนี้นอกจากนี้แล้วปรับระดับได้ไหมคะเนี่ย
ปรับได้ครับ
ปรับระดับสูงต่ำได้ด้วย
ใช่ครับนี่ครับ อันนี้คือระดับสูงสุดครับ อันนี้คือปานกลางครับ ส่วนอันนี้คือต่ำสุดครับ
โอ้ตัวนี้พับเก็บได้เหมือนกันไหมคะ
ครับเก็บได้ครับ
ไหนลองพับให้น้องดูสิคะ
ได้เลยครับ
ตัวนี้ยังสามารถพับเก็บได้เหมือนกันนะคะสกูตเตอร์ส่วนใหญ่พับเก็บได้ทุกรุ่นเลยนะคะแล้วก็พับไม่ยากด้วย
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้นะ ต้องปลดสลักด้านข้างก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปลดสลักด้านข้างนิดนึง อ๋อต้องคลายล็อกออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คลายล็อกออกแล้วก็ปลดสลักด้านข้าง แล้วก็พับลงมาเลย กดได้ไหมคะ มาค่ะ เดี๋ยวพับให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะตรงนี้ต้องปลดสลักตรงนี้ก่อนนะคะนี่ค่ะปลดสลักตรงนี้จากในตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้นะคะเราก็ปลดตรงนี้ขึ้นนิดนึงเสร็จแล้วเราก็กระดกตรงนี้ขึ้นนะคะนี่ กระดกขึ้น เพื่อให้ตัวนี้คลายล็อกนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะปรับได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ให้พี่ๆเขาปรับดีกว่า รู้สึกว่าต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ
นี่ครับตัวนี้ครับแฮนด์ก็สามารถถอดได้ด้วยครับ
อ๋อแฮนด์ก็สามารถเก็บได้ด้วย
ใช่ครับนี่ครับ
เห็นไหมคะตัวนั้นน่ะ โอเคเลยค่ะ
มีกระดิ่งให้ด้วยนะครับนี่ครับ
มีกระดิ่งเสียงดังให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ราคาเป็นไงคะพี่ลาเต้
ตัวนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ 690 บาทครับ วันนี้รับไปเลย 390 บาท พร้อมส่งโอนชำระนะครับ
อ๋อ ตัวนี้ราคาเท่ากันกับสกูตเตอร์เต่าทองเลยสิคะ
ใช่ครับ
จาก 690 บาท วันนี้ลดไปเลยเหลือ 390 บาท
ใช่ครับ
ส่งฟรีโอนชำระ ถ้าหากว่าเก็บปลายทางเพิ่มอีกแค่ 30 บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
สนใจสีไหนมี 3 สี สีเขียว สีฟ้าและสีชมพูนะคะ ถามแจ้งที่แอดมินได้เลยนะคะ ส่งด่วนๆให้เลยนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากสกูตเตอร์ขาไถแล้วนะคะ มีตัวไหนมาเสนอน้องๆอีกคะ
มีครับ
มาเลยค่ะ